สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
สมุดไปมานำอยู่เตะ สมุดมานำเตะ
บอกไม่ป๊อบยังมา
อ๋อ
ผู้ใหญ่กับ
มาแล้วให้คนเส้นไว้นะผู้ใดรับต่อไปก็เส้นไว้ เส้นไว้นะนี่ว่าสมมติไปที่เจ้านั้นว่า
ก็ว่าจะเอาไว้ให้พระอาจารย์เลยนั่นแล้วค่ะ
อาจารย์นะมอบต่อให้ผู้ใหญ่ครับ
แล้วแต่พระอาจารย์จะมอบให้ใครก็แล้วแต่
แล้วรายละเอียดตัวที่เขียนไว้นะ รายละเอียดที่เขียนไว้นะ ของรัฐบาลอะไรของจันทร์6,000กว่า5,000คือมันก็รายละเอียดที่ก็ยอเฮ็ดมานะ
มันหาบ่เห็นครับอาจารย์ตัวนั้นเนาะ
บ่เห็น
แต่รวมยอดนะ27,600นะ
คำย้ายหลายบ้านเนาะย้ายไปตั้งแต่ยายเสียก็ขนไปขนมามันนานแล้วเด้
เงินนะครับมาคืนนะครับก็ชาวบ้านก็ขึ้นมาเยอะนะสิครับ
โอ้ยตัวเล็กตัวนั้นเอาขึ้นแล้วไม่ค่อยได้สิเท่ว่าออกพรรษาสิเท่ลงกว่านะ เล็กตัวนั้นมันกับตัวไม่ ตัวเล็กเสียบมันนะ เสียบมันตัวเล็กว่า30ตัวบ่ ลงไม่นะคงอยากจะไปที่บอกคนมาส่งอยู่ออกพรรษา นี่มันที่ลงกว่านะ เดี๋ยวก็จะมากกับทีมมาก็จะเท่ตั้งร้านมันตั้งนอก หนากระดับ
ขอพระอาจารย์ถ่ายเด้อ
ออกพรรษาจะเท่
ถ่ายได้มันจะเป็นอะไรพระอาจารย์
ถ่ายได้นะ
กำลังคุยเรื่องไอ้ อะไรนะ เขาเรียกว่าไม้แบบ
แล้วก็มีซองมาถวาย พระอาจารย์นะครับ
บ่ลืม ทีมหน้าทีมหลังบ่ได้ต้องมีตัวเอกสารต่างหาก
มาแล้วครับ
ไอ้ สลาหยัง
หลักบ้านนะคะ
สลาเงินสลาหลักบ้าน ก็เขียน ซื้อเราก็เขียนคนละขางคนละก็รับมอบ เงินสลาหลักบ้าน ก็เขียนอะไรผู้ใหญ่คนเส้นแล้วเจ้าก็ ขีด เส้นสองคนก็รับมอบเจ้า แล้วก็รับมอบแล้ว
ลงวันที่นะ
ลง วันที่ไว้
ศาลาหลักบ้าน
ลงวันที่ข้างหลังก็ได้
ผู้พระเอกหรือว่าบ้านกกอก
บ่เจ้าแล้วศาลาหลักบ้านพวกเจ้าแล้ว
ศาลาหลักบ้านโอ้อันนั้นตัวนั้นบ่
ศาลาหลักบ้านบน แมน
หลักบ้านในบ้านนู่น
ศาลาหลักบ้านบน
โอ้มันต้องเขียนว่า
เขียนว่าอะไรแต่มัน
ลงวันที่ก็
เดี๋ยว มันต้องเขียนว่าอะไร
เงินศาลา
เขียน
การมอบ
หลักบ้าน
วันที่แล้วครับเขียนวันที่ก่อนนะครับแล้ว
ค่ะเดี๋ยวค่ะ
ก็เขียนว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับได้ส่งมอบเงิน
มันต้องเขียนว่า
ศาลากลางบ้านให้กับ
แม่นค่ะ ศาลาสร้างเนาะ
ไอ้แบม ไอ้แบม
29
มาถือกล้องค่อยหน่อย
ที่19
มาถือกล้องค่อยหน่อย
9 เดือน 9 2565
คนละเขียน จะมาถือกล้องเขาด้วย
เห็นไหมบ่
เดี๋ยวคอยจะซอยไปไง
ใหญ่เนาะ
เห็น ถือไว้อย่าบักกล้อง
จะเขียนไปแล้ว
มาค่อยเขียน
คนเดียว
สมุดบัญชีพร้อมเงิน
บ่อันนี้ต่างหาก
เนาะ
แต่เมื่อที่ก็ลงก็ได้ ลงเงินก่อน
จำนวน
ทำ
27,600
ศาลา หลักบ้าน เป็นจำนวนเงินเนาะ เป็น
แล้วก็
จำนวน
27,600
27,600
หนึ่ง
มึงกันไหม
นับ
20,000
เห็นได้
แต่ที่ถมที่นะผมยังไม่ได้หักออกอ่ะ
หารถ
7,600
5 รถ
7,600
1 2 3
7,600
6,600
4 5 6
เขียนเป็นสี่
7 8
100 บาท
9 10
เออ
2 3 4 5
ตัวหนังสือเนาะอันตัวอักษร
6 17 18 19 20 21 22 23
2 1 20,000
24 25 26 27
7,000
600
7,600
27,600
บาท
ผู้ส่งมอบ
อะไรอีก
เป็นผู้ส่งมอบ เขียนต่อก็ได้ให้มันเกิดเขียน พร้อมกับส่งบัญชีเงินกลางกองทุนพัฒนาหมู่บ้าน
ส่งมอบ ใช้มือกองเลย
แท็บแท็บไปได้ไหมล่ะ ถ้าจะวิดีโอแท็บแท็บไปเลย
เดี๋ยวยังเราเป็นปิ้นเอามาเป็นภาพค่ะ
ผู้ส่งมอบแล้วก็
ติดไหม
ลงชื่อเนาะ
ผู้ส่งมอบ ตัวนี้
ก็ลงชื่อทางตึงเนี่ย ผู้รับมอบ
พร้อมด้วยสมุดบัญชีเงินฝาก
ลงชื่อ
ยอดเงิน
700 นี่ค่ะ
เขียนไว้
16,700หรือ800นี่แหละ
ผู้รับมอบผู้ใหญ่
เวลาประชุมแล้วก็ประชาคม
พร้อม
หนึ่ง
ไทบ้านอยากให้ซุปเปอร์ไปเบิกให้หรือว่าปิดบัญชี
พร้อม
คือตัวนี้
เฮ็ดวาระประชุม
อยู่ในบัญชีน่ะ16,000บ่
เดี๋ยวยอดมันได้อยู่เด้
16,000
ยอดคงเหลือ
เอาที่ลงตรง
บ่อันนี้มันคนละ
ตัว
อันนั้น
ชั้น
นี้ของ
คนละ
ของไหน
ศาลา
บัญชี
เออคนละอัน
หลักบ้านตัวนี้
อันนี้ของหมู่บ้านอันนี้นะ
จ้ามันเป็นสองอันได้
จ้า
ต่างหากสองอัน
เงินของหมู่บ้านเฮาอันนั้นนะอยู่สมุดบัญชีนะ
เขียนรายละเอียดมันคือ
เพราะว่าบ่มีโอกาสแต่บ่มีเวลา
คือบ่เขียน ห้องเขียน
แล้วแต่ยีเอ
ที่จะส่งมอบ
ไว้คนละหนาได้ไหมล่ะ
สเพอก็ปรึกษาประชุมหารือเดียวก็ได้
ตัวนี้ก็หนาหนึ่งตัวนี้ก็หนาหนึ่ง
กองกลางพัฒนาหมู่บ้าน
แยก
ไม่เป็นค่ะ
จ้า
อันนี้สมุดบัญชีก
นี่
ขคจ
ขอเข้าจอ
เขียนอีก
อืม
เขียนไว้
เห็นลง
กยกจแสดงเขียนไว้
สมุดบัญชีกขคจ
เงิน280,000นั่นล่ะแต่มันเหลือเท่าไหร่ก็บ่รู้ผมก็ตามบ่ได้
ใครตามได้
อืม
ที่นั่นละ
ลงยอดเงินก็ได้
ลงหยอดเงินไว้
เงินกองกลาง 16,000ไปเลย
อืม
6,811 บาท
ตัวนี้ต้องเอา บัญชีไป
กขคจ
อันนี้ตัวนี้ต้องให้แล้ว บัญชีกองกลางพัฒนาหมู่บ้าน
ตัวลง
ตัวที่อะไรแล้วนี่
เป็นบัญชีหมู่บ้านก็ได้
ลงบันทึก
มันมีอยู่แล้วครับ
ลงบันทึกตามบัญชีมันอะไร
เออแล้วบัญชีกขคจ จำนวนเงินเหลือเท่านี้บ่ คือเบิกออกแล้วมีมันฝากมาตัวนี้เนาะ
เรายังไม่ได้ไปตองอย่างเลย
บ่มียังไม่ได้ไปปรับอยู่
อืม
คงเหลืออันนี้
อืม
ยังไม่ได้ปรับมันมีแมนยอดสุดท้ายก็จะดอก
แล้ว
ไปปรับเอาโลด
อืม
ตอนนี้ไม่รู้จักจำนวนไม่ต้องลงมา
เด็กที่มารับเหมาเต นะ
อืมไม่ต้องลงก็ได้ไปปรับเอาเองเพราะว่า
ไม่ต้องลงจำนวนก็ได้
ต้องลงก็ได้ไว้ละ
มันไม่มี
ให้ดำเนินการต่อ
โอเค
อืมมันไปดำเนินการต่อเอาเลย
แต่ตอนนี้ก็
เอาได้ลูกไหม ของครูวาง
เวลาสุขเจ้าอยากใช้เงินอยากให้สุขเข้าไปเบิกปิดบัญชีก็
มาแม่พวกเจ้าเขียน
ให้เห็น
อืม
บอก
หัวหน่อยนะให้เห็นสามคนเห็นพระ
ได้
เอาหันมาหันมาเออ
อาจารย์นำ
ได้
รูปเดียวก็ได้เอาแผ่นเดียวก็ได้แค่
เบอร์โทรจะโทรมาหาคอยนะบ่
แผ่นไม่ต้องไม่ต้อง
เขียนแม่เขียนเตี้ยพวกเจ้าเต้เขียนเตี้ยพวก
ถ่ายรูปก่อน
นี่ผู้รับเนี่ยจะก็เส้นละนะ
เจ้าก็เขียน เต้เขียนนะแม่เขียนพวกเจ้าสองคน
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้มอบนะคะเงินให้กับพระอาจารย์แล้วนะคะ
พยานให้หลายคนก็ได้เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็แล้วแต่พระอาจารย์จะมอบให้ใครอันนี้ก็
ไม่ ซื้อมันเป็นที่บอกเลย
แล้วแต่ท่านนะคะ
คน
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากนะคะ
เขียนถือไว้
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ